เรื่องผีผี เรื่อง สิบสอง ราศีผีล่าคน ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่เก้า ตอน เริ่มล่าราศีสิงห์ พี่ หมายความว่าไง ผี ผีไอ้อั้นมันตามกรมาหรือคะกรกฎถามเสียงสั่น ดวงตาหวาดระแวง มองไปรอบๆตัว แล้วชะงักกับยอดไม้ที่ไหวเอ็น ราวกับจะถอนรากถอนโคน ใจเย็นๆครับ ใจเย็นไม่ไหวแล้วค่ะพี่มังกร เพราะผีไอ้บ้านั่น มันจ้องจะเล่นงานกร ตอนนี้มันคงตามมาแล้ว และคงอยู่กับพี่ของมัน กรกฎกลัวจนแทบทรงกายไม่อยู่ กัญญามาศจึงเข้าไปประคองให้นั่งลงบนเก้าอี้โดยมีนาประกบอีกข้างและปลอบใจให้คลายจากความกลัว ต่อให้มันร้ายแค่ไหนก็สู้สถานพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์แห่งพุทธคุณไม่ได้หรอกครับ ขอแค่เราตั้งมั่นอยู่ในความดี สวดมนต์ไหว้พระอย่าคอยตามการหลอกล่อของพวกมัน มังกรพยายามเตือนสติหญิงสาวให้มีความมั่นคงและหมั่นสวดมนต์ โดยเชื่อว่าพระพุทธคุณจะช่วยคุ้มครองแต่กรกฎก็ยังกลัวอยู่ดี เธอสั่นใบหน้าสวยไปมา แต่มันน่ากลัวมากเลยนะคะ น้องกรทำใจให้สงบ มันทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอกค่ะ เราสวดมนต์ คุณมังกรคะ เป็นผู้นำสวดด้วยเถอะค่ะ มีนาบอกให้มังกรเป็นผู้นำสวด ซึ่งเขาก็บอกให้ทุกคนตั้งใจให้สงบ และสวดมนต์ตามเขาจนเสียงกังวาน ผู้มาปฏิบัติธรรมต่างพากันมองด้วยความสนใจ เพราะรู้ว่ายังไม่ถึงเวลาที่จะเข้าสู่กิจกรรมทางศาสนา หลวงพ่อจักรวาลยืนตรงแล้วเพ่งกสิณไปยังต้นไม้ใหญ่ที่ยังคงโยกเยกไปมา และเห็นผีแอนนา ผีไอ้อั้น เด็กผี แล้วก็แมวผีอยู่บนต้นไม้ดังกล่าว พวกมันต่างพากันโหนตัวไปตามกิ่งและกระโดดพร้อมกับดีดตัวลอยไปมา เมื่อเห็นท่าน พวกมันก็ถลึงตาใส่ด้วยความไม่พอใจ จงหยุดเถิด อย่าสร้างบาปให้กับตัวเองเลย หลวงพ่อบอกให้พวกมันยุติแสดงความน่ากลัว และเขย่าขวัญผู้คน ผีไอ้อั้นแลบลิ้นยาวออกมา จนลากลงกับพื้น ท่านอยู่เฉยๆ อย่ายุ่ง ผมจะลากคอนางชั่วนั่น ให้ไปอยู่ในนรกด้วยกัน เพราะมันทำให้ผมต้องเป็นอย่างนี้ มันเป็นเวรกรรมที่ตามกันมาแต่ชาติปางก่อน ชาติที่แล้วโยมก็ทำให้เขาอาฆาต มาชาตินี้ก็เลยได้รับผลแห่งกรรม คืนสนองกันไป จงอย่าจองเวรกันเลยนะ ให้มันหมดเวรหมดกรรม ในครั้งนี้ด้วยเถิด หลวงพ่อพยายามสอนให้ผีร้ายยุติความอาฆาตต่อกรกฎ แต่มันหาหยุดแค่นั้นไม่ ยังคงกระทืบกิ่งต้นไม้จนเกือบหัก อย่ายุ่งเรื่องของผม ใช่ หลวงพ่อก็ใช่ว่าจะเป็นคนดี เฮ้อ เลวไม่ยิ่งหย่อนจากพวกฉันนักหรอก เตรียมตัวให้ดีเถอะน่า เดี๋ยวก็จะมีอันเป็นไปเหมือนกันหมดทุกคนนั่นแหละ ผีแอนนาตะโกนเสียงกังวานใส่หลวงพ่อจักรวาลที่ยังคงยืนสงบนิ่ง และท่านมองพวกมันด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยเมตตา อาตมาเคยบอกแล้วไงว่าพร้อมเสมอสำหรับการสิ้นลมหายใจ ท่านอย่าท้าทาย ถ้าพร้อมทำไมไม่ปลดพันธนาการแห่งศาสนาออกเล่า อย่าใช้บทสวดเป็นเครื่องป้องกันตัวเอง จงออกมายืนข้างนอกเขตสำนักปฏิบัติธรรม ให้ฉันจัดการสิ สิ้นคำนางผีร้าย เสียงฟ้าคำรามดังๆ ทุกคนที่อยู่ในสำนักปฏิบัติธรรมก็พากันตกใจ แม้แต่บรรดาผีต่างสะดุ้ง พวกมันมองหน้ากัน ใคร ใครกล้าลองดีกับฉัน ผีแอนนาแผดเสียงด้วยความโกรธ มันจึงกระโดดขึ้นไปอยู่บนยอดต้นไม้ตรงส่วนที่สูงสุด ผีไออันก็กระโดดตัวปลิวลงมาที่พื้น ส่วนผีเด็กกับผีแมวยังคงเกาะอยู่บนกิ่งไม้ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ อย่าเก่งแต่ซุกอยู่แต่ในรูสิ โอ้ย มือฉัน ผีแอนนาร้องลั่นเมื่อฟ้าผ่าจนเกิดประกายไฟ และฟ้าผ่าลงมาที่มือข้างหนึ่งของมันจนขาดกระเด็น หลวงพ่อจักรวาลหลับตานิ่ง เพราะรู้ว่าใครคือผู้ที่สั่งสอนนางผีให้ได้รับความเจ็บปวดในครั้งนี้ ขอบพระคุณมากครับ ท่านพญามัจจุราช พระคุณเจ้าปล่อยให้นางผีถ่อยตนนี้ท้าทายได้อย่างไร อาตมาเป็นผู้ทรงศีลไม่อาจทำอะไรนางได้ นอกจากสั่งสอนด้วยคำพูด แต่นางก็ไม่ใส่ใจ ก็ต้องปล่อยไปตามบุญตามกรรม หลวงพ่อปลดปลงกับผีแอนนาที่ไม่สำนึกถึงบาปบุญ เร่งสร้างแต่บาปให้แก่ตนเอง พญามัจจุราชจึงก้มศีรษะให้แก่ท่าน แล้วลาลับร่างหายไป ใคร ใครมันทำฉัน โอ้ย ปวดเหลือเกิน ผีแอนนายังคงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ผีไอ้อั้นจึงเข้าไปจับมือข้างที่ขาดของพี่ขึ้นมา ทำท่าจะต่อให้ แต่ก็ไม่อาจทำได้ พี่มันต่อไม่ได้ ต้องใช้เวลาในการสร้างสมาธิ เฮ้อ อย่าให้ฉันรู้ก็แล้วกันนะ ว่าใครเป็นผู้ทำฟ้าผ่าใส่มือของพี่ ฉันก็จะตามล่าจนสุดล่าฟ้าเขียวเชียวละ โยม อย่า อย่าทำเช่นนั้น จงสงบก่อนที่บาปจะมากไปกว่านี้นะ หลวงพ่อจักรวาลพยายามเตือนให้นางผีร้ายและน้องชายสำนึกถึงผิดบาป แต่มันหาได้เกรงกลัวแต่อย่างใด หลวงพ่ออย่ายุ่งนะ และเตรียมตัวให้ดีเถิด ให้ฉันหายดีเมื่อไหร่ ก็จะตามทบดอกทบทุน ไป ไอ้อั้น ไอ้หนูลูกแม่ และไอ้เหมียวน้อย ผีแอนนาเรียกเหล่าบริวารให้ไปจากสำนักปฏิบัติธรรม เมื่อพวกมันไปแล้ว พายุลมฝนก็หายเป็นปลิดทิ้ง ความสงบกลับคืนมาสู่บรรดาผู้ที่ถูกผีตามล่า ทุกคนต่างใช้ชีวิตในสำนักปฏิบัติธรรมอย่างเงียบๆ มังกรยังเป็นผู้นำในการสวดมนต์เช่นเดิม และชวนทุกคนสร้างคุณประโยชน์ให้กับสถานที่และช่วยเหลือเพื่อนธรรมที่อายุมาก เมื่อไหร่เราจะพ้นจากการถูกผีแอนนากับพรรคพวกของมันตามล่าเสียทีนะ ผมจะได้กลับไปใช้ชีวิตตามปกติอยู่กับครอบครัว มังกรเอ่ยกับเพื่อนธรรมที่อยู่ในชะตากรรมเดียวกัน เมถุนที่นั่งอยู่ใกล้ๆ ก็ถอนใจด้วยความกัดกลุ่ม นั่นสิ ผมก็ทิ้งบริษัทมาหลายวันแล้ว เริ่มจะเป็นห่วง ไม่รู้ว่าป่านนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เราก็ต้องถามหลวงพ่อว่าจะกลับบ้านได้เมื่อไหร่ ฉันก็เป็นห่วงบ้าน มีแต่คนใช้อยู่ ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหน ก็ไม่เหมือนบ้านของเราหรอกนะ มีนาเห็นด้วยกับความคิดของสามี เธอห่วงบ้านที่จากมานาน ซึ่งก็เหมือนกับทุกคนที่พากันถอนใจเฮือกใหญ่ ผมต้องทำมาหากิน ขับรถส่งเงินให้พ่อแม่ที่อยู่ต่างจังหวัด ผมก็หยุดมาหลายวันแล้ว รายได้ก็ขาดหายไป พฤกษ์คนขับรถแท็กซี่เป็นกังวลกับรายได้ของตัวเองที่หดหายไป กลุ่มที่นั่งอยู่ใกล้ๆ ถอนใจเฮือกใหญ่ ดวงตามีแต่ความกังวล เราต้องหาวิธีให้ผีแอนนายุติความแค้นนั่น ไม่เช่นนั้นชีวิตของพวกเราคงไม่สงบสุขแน่ ใช่ไหมครับพวกพี่ๆ ชายหนุ่มกล่าวจบ กัญญามาศหันมามองหน้า เธอเป็นกังวลเหมือนเช่นคนอื่น กรกฎได้ยินเช่นนั้น ยกมือปิดดวงตา แล้วร้องแล้วร้องไห้สะอึกสะอื้น จึงพากันปลอบใจ ผมคิดว่าคงไม่นานหรอกนะครับ เรื่องนี้จะต้องจบลง คุณมังกรคิดว่าจะจบลงง่ายๆหรือคะ เท่าที่ฉันนับดูไล่เรียงตามเดือนเกิดของทุกคนแล้ว ฉันคิดว่าจะต้องครบสิบสองราศีแน่ๆ เมื่อถึงเวลานั้นอาจจะเกิดเรื่องใหญ่ที่ผีแอนนากับพรรคพวกจะเล่นงานพวกเราทีเดียวทั้งหมดนี่ มีนาแสดงความคิดเห็นที่ทำเอาทุกคนขนลุกซู่ โดยเฉพาะกรกฎกลัวจนตัวสั่น กัญญามาจึงโอบกอดไว้ด้วยสองแขน อย่ากลัวค่ะ อะไรจะเกิดก็ต้องให้เกิด แม้ว่าจะไม่มีลมหายใจ แต่เราก็ต้องยอมนะคะ คุณมีนายอมให้นางผีร้ายปิดชีวิตหรือคะ คุณกรณ์คะ ถ้าเราทำให้ผีแอนนากับพรรคพวกพอใจแล้วก็ ฉันก็ยินดีค่ะ แต่ผมไม่ยอมให้ผีร้ายปิดชีวิตพวกเราเป็นว่าเล่นหรอกครับ แม้ว่าเราจะอยู่ที่นี่ทั้งชีวิตผมก็ยอม กลุ่มไม่ยอมที่จะตกเป็นเหยื่อของนางผีร้าย แม้ว่าจะใช้ชีวิตอยู่ในสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้ก็ตาม ทุกคนพากันถอนใจด้วยความทุกข์กับชะตากรรมที่ร่วมกันก่อแก่ผีแอนนา สามวันผ่านไปไร้วี่แววผีแอนนาที่จะคุกคามและสร้างความประหวั่นพรั่นพรึงแก่ทุกคน เรื่องนี้หลวงพ่อจักรวาลรู้ดีว่ามันหายไปเพราะเหตุใด ความจริงแล้วฉันก็อยากจะลากดวงวิญญาณชั่วช้ากับพรรคพวกของมันไปชดใช้กรรมในยมโลกนัก ผู้เป็นใหญ่แห่งนรกได้กล่าวกับหลวงพ่อในห้วงที่ท่านทำสมาธิ อย่าเลย ขอให้อาตมาชี้ทางสว่างแก่พวกเขาก่อนที่จะไปไถ่บาปเถิดนะ หลวงพ่อยังคงรั้งพญามัจจุราชไม่ให้พาดวงวิญญาณชั่วไปชดใช้กรรม แม้ว่าพญามัจจุราชสามารถทำได้ทุกเวลาก็ตาม วิญญาณของผู้ไม่สำนึกผิดบาปย่อมไม่รับรู้สิ่งใดๆ ฉันว่าพระคุณเจ้าจะเสียเวลาเปล่าๆนะ ไม่หรอกท่าน ขอให้อาตมาลองสักครั้ง แต่ก็ต้องให้สิบสองราศีมากันจนครบ เมื่อนั้นนางผีก็จะแสดงฤทธิ์เล่นงาน แล้วอาตมาก็คงเข้าไปชี้ทางธรรมให้แก่นาง หลวงพ่อจักรวาลรอเวลาให้ครบสิบสองราศีมาอยู่รวมกัน ณ สถานที่แห่งนี้ เมื่อนั้นท่านจะแนะแสงสว่างแก่ผีแอนนา ส่วนจะเชื่อหรือไม่นั้นก็แล้วแต่บุญวาสนาของพวกมัน ฉันเชื่อว่าดวงวิญญาณหยาบช้าอย่างนางแอนนาคงหวังแค่ทำลายผู้อื่นอย่างเดียว นางคงมองไม่เห็นเส้นทางแห่งธรรมหรอกนะ เรื่องนั้นก็ต้องดูกันต่อไป อาตมาไม่อาจรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ แต่ฉันรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่บอกพระคุณเจ้าไม่ได้ ขอบพระคุณที่ท่านมีเมตตา ขอให้เป็นไปตามกรรมเถิด จนป่านนี้ไม่รู้ว่านางผีแอนนาเป็นอย่างไรบ้าง หลวงพ่อจักรวาลยังคงเป็นห่วง กลัวว่าปีศาจแอนนาจะได้รับบาดเจ็บหนัก พญามัจจุราชหัวเราะเบาๆ แต่สนั่นไปทั้งปัตตภี <laughs> ผีที่มีความอาฆาตมาตร้ายอย่างนั้น พลังแก่กล้า ทำสิ่งใดก็ได้ อย่ากังวลไปเลย ประเดี๋ยวพลังมันก็กลับคืนมา ทำร้ายผู้อื่นได้ดังเดิม พวกสิบสองราศีคงประสบกับความน่ากลัวเช่นเดิมสินะ นั่นก็คือการสร้างบาปของนางละ พระคุณเจ้าจะปล่อยให้มันทำเช่นนั้นหรือ แทนที่จะให้ลงไปชดใช้กรรมในอเวจีเร็วๆ นางก็ต้องเจอกับพวกสิบสองราศีว่าจะเอาอย่างไรต่อไป ฉันก็จะมาในวันนั้นเพื่อรับดวงวิญญาณหยาบไปลงนรก ฉันขอลาพระคุณเจ้า เจริญพร พญามัจจุราชไปแล้ว หลวงพ่อจักรวาลลืมตาฝ่าความมืดไปยังต้นโพหน้าสำนักปฏิบัติธรรม แม้ไม่มีผีแอนนากับพรรคพวกอยู่ใกล้ๆ แต่ท่านก็คิดว่ามันคงพักเพื่อเติมพลังให้แก่ตนเอง และอยู่ที่แห่งใดแห่งหนึ่ง ชายหนุ่มวัยเฉียดสามสิบปี ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในซอยที่ค่อนข้างมืดและเปลี่ยว จู่ๆเขาก็รู้สึกถึงน้ำหนักจากอะไรบางอย่างที่ทิ้งลงบนเบาะท้ายรถ จนรถเอียงไปข้างหนึ่งและเกือบตกถนน เฮ้ย อะไรวะ สิงห์ตกใจจนต้องจอดรถนิ่ง ครู่หนึ่งเขาได้กลิ่นเหม็นจนแทบอาเจียน อาการหน้ามืดที่เกิดขึ้น เขาจอดรถแล้วมองไปรอบๆตัว กลิ่นเหม็นมาจากตรงไหนวะ สิงห์มองหาต้นเหตุของกลิ่น แต่ไม่เห็นอะไร ครู่หนึ่งเหมือนว่าเบาะท้ายรถถูกใครบางคนขึ้นไปขย่ม เฮ้ย อะไรวะ ใครขย่มรถฉัน สิงห์ส่งเสียงเอะอะด้วยความตกใจ เมื่อรับรู้ถึงสิ่งผิดปกติ เขากลัวเมื่อเสียงหมาหอนดังขึ้น เอาเข้าไปยิ่งกลัวๆอยู่ด้วย <laughs> คนชั่วอย่างเอง กลัวเป็นด้วยหรือ ใคร ใครพูด สิงห์ตะโกนถามในความมืด และแล้วดวงตาเบิกกว้าง เมื่อเห็นคนคนหนึ่ง นั่งอยู่ที่เบาะ แต่เป็นแค่เพียงเงาดำกับกลิ่นที่เหม็นเน่า เฮ้ย เอ็งเป็นใคร นั่งท้ายรถฉันทำไม สิงห์ถามด้วยเสียงดัง แม้ว่าจะมีความกลัวจนแข้งขาสั่น แต่เขาก็ไม่พอใจที่จู่ๆมีใครก็ไม่รู้ ถือวิสาสะนั่งอยู่ที่รถของตัวเอง เอ็งจำข้าไม่ได้หรือไง ไอ้สิงห์ เสียงคุ้นๆ เอ็งก็ให้ข้าดูหน้าสิวะ เอ็งอยากเห็นนักใช่ไหม เด้ ดูให้เต็มตา ลมพัดเส้นผมที่ปลกหน้าของผู้หญิงในชุดดำให้ไปข้างหลัง สิงห์เห็นแล้วถึงขับสะดุ้ง อ้าปากค้าง เพราะจำได้ว่าคือผู้หญิงที่เขาเคยมีความสัมพันธ์ด้วยกันมาแล้ว เฮ้ย แอนนา จำฉันได้แล้วหรือ ไอ้ชั่ว แอนนา มาที่นี่ทำไม แล้วมาเงียบๆอย่างนี้ ฉันก็ตกใจสิ ไป ไป เรื่องระหว่างเราสองคน มันจบลงไปแล้วนะ เองจบ แต่ฉันยังไม่จบ ผีแอนนากรีดเสียงด้วยความโกรธ แต่สิงห์ไม่รู้ว่าผีแอนนาตายไปแล้ว เขาถลึงตาใส่ด้วยความไม่พอใจ แล้วเธอจะเอาอะไรอีก ในเมื่อก็รู้ว่าฉันไม่ได้รวย ไม่ได้เป็นป๋า ไอ้นรก แล้วแกหลอกฉันทำไม ทำให้ฉันเสียใจ จน จนไม่มีชีวิต สิงห์ผงะด้วยความตกใจ เมื่อได้ยินผีแอนนาพูดว่า เธอไม่มีชีวิต มันจ้องอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะหายไป ส่วนสิงห์นั้นยืนตัวแข็งด้วยความกลัวสุดขีด